รักกันสามตัวอุ้ยลุมกันนะ ลุมบีหนึ่งเหรอ ลุมบีหนึ่งเหรอ โดนลุมซะแล้วไอ้ตัวดื้อ โดนลุมละโดนลุมละ อ้าวไหนว่าไม่ดื้อเลยตัวนี้ทำไรเขาอะเราอะ
อากาศหนาวหนาวหนูนอนกินนมคุณแม่ดีกว่า พี่หนูไม่อยู่แล้ว3ตัว เหลือหนู3ตัวเนี่ยหนูนอนกับคุณแม่ดีกว่าเนี่ย คุณแม่คะหนูหนาวค่ะ นี่หนาวอ่ะ ลมหนาวมันมาแล้วขอกินนมหน่อยจ้ะ แม่ แม่จ๋า หนูขอนอนหน่อยนะจ๊ะแม่ แม่จ๋าหนูช้ำด่างเอาขี่คอแม่เลย ขี่มันเลยโอ้ยตุ๊ปุ้ง อ้าว แม่ <laughs> B3 B2 อันนี้ตัวชื่อ B1 เฮ้ยนอนเอ็งแม่งเลยแม่ แม่หนูนอนดีกว่าแล้วลมมันหนาวหนาวอ่ะ นอนดีกว่า นมแม่ใหญ่ใหญ่อ่ะ แล้วไม่มา อะไรจ๊ะ หยอกกันเหรอ อันนี้ คุณแม่นอนแล้วเนี่ยไปทำอะไรแม่คะ บีหนึ่ง ไอ้โย แม่นอนหลับแล้วเว้ย หนูไม่นอนแม่ หยอกกันอยู่นี่แหละไม่ยอมหลับยอมนอนเลย นี่มันดึกแล้วนะเจ้าสองตัวนี่ ไม่นอนเหรอ ไม่ยอมนอนใช่ไหม เอาชู้กันอยู่นี่แหละ ไอ้ตัวดื้อ ไม่ยอมนอนเลยอุ้ย อุ้ย ชู่ชู่เขา อ้าวชู่ชู่เลย อยากยุ่งกับสองตัวนั่นแล้วอ่ะ นี่แม่บุญมีฉันนอนสบายฉันนอนกับแม่ฉันดีกว่า แม่หนูนอนด้วยนะแม่นะ เดนนี่ ดึกแล้วนะเมื่อไหร่จะนอน นอนได้แล้ว นอนได้แล้วอ้าวหยอกเขาอีกเขาจะนอนนะ ในที่สุดก็นอนหลับกันหมดแล้วเจ้าสามตัว แล้ว แม่หนีไปแล้ววิ่งตามเร็ววิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามเร็ววิ่งตามเร็ว ทะเลาะกันดิวินเนี่ยอย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันดิโห ไหนว่าไม่ดื้อไง ตัวเล็ก ไหนว่าไม่ดื้ออ่ะ โอ้ยขอแม่ขอหนูกินนมหน่อย เอ้าเอ้าเอ้าทะเลาะกันแล้ว ตัวเนี้ย โอ้ยทะเลาะกันแล้วพี่ ทำอะไรกัน พี่รักกันรักกันนะ นี่รักกันรักกันด้วยล่ะ เนี่ย รักกันสามตัวอุ้ยลุมกันนะ ลุมบีหนึ่งเหรอ ลุมบีหนึ่งเหรอ โดนลุมใช่แล้วไอ้ตัวดื้อ โดนลุมละ โดนลุมละ อ้าวไหนว่าไม่ดื้อแหละตัวนี้ ทำไรเขาอ่ะเราอ่ะ นานๆจะดื้อสักทีแม่ ดูชิวุ่นวายไปหมดเลย น่ารักไหมล่ะบุญมีอุ้ยแม่อยู่นี่ค่ะ อุ้ยได้กินนมแม่แล้วดีใจดีใจดีใจจุ๊บจุ๊บแม่แม่หนูกินนมหน่อยแม่แม่จ๋าแม่แม่แม่ แม่จ๋ากินนมหน่อย อุ้ยกระโดดงับนมเลยกระโดดงับนมเลย กระโดดงับนมแม่เลยอ่ะ แม่ไม่ให้กินนมหนูกระโดดงับเลย กระโดดงับมาเลยนมยานยานเนี่ย ดูความน่ารักของน้องหมาไปก่อนนะคะก่อนจะส่งมอบไปให้คนอื่นเขาเลี้ยงนะคะขอเก็บความน่ารักน่ารักของน้องหมาไว้นะคะ ของลูกบุญมี หมาอย่าเอามันไปทิ้ง เอามันไปทิ้งเลย
โอ้โหคนแม่งโต
<laughs> เอามัน น่ารัก
มูลมี
อันนี้นอตมีอ่ะชโมนางมีกิโยโตเฮยใบ น่ารักไอ้ลูกหมาถูกทิ้งเนี่ย
โอ้ยเป็นจะมูลงอยู่หันมือ
ยตกน้องดัง จะเอาหมาไปทิ้งแล้วแม่มันไม่รักแม่มันไม่รักหนูจ๋าแม่หนูไม่รักแม่ไม่รักหนูไอ้เฮล เนี่ย
ไอ้นี่มันก็ด่างเนาะนั่นน่ะ
จ้าด่างมีสอง
สีขาวอ่ะ
มีสามด่างสองด่าง
อืม
แต่ตัวนี้บ้องเบลอ่ะ น่ารัก
ดูอ่ะ ตรงคอเขามัน
หมาถูกทิ้ง
เออ
เอาไปไหนดี
กลางคืนร้องไหม
ไม่ร้องไตตุยเขากินนมเขาก็นอน
บอก
หนูถูกทิ้งแล้วแม่แม่บุญมีไปไหนอ่ะ เอาหนูไปไหนดีเนี่ยอ่ะไหมโน
แต่ตัวนี้ขนสวยอ่ะ
สวยมาก
อืม
คนสวย
อืม
สีเดียวด้วย
อืม พันธุ์สีขาว
อุ้ยตะกร้าเล็กกว่าหนู3 ตัวแล้วแม่ แม่จะเอาหนูไปส่งไหนเนี่ย